เลขาธิการกพฐ.มอบนโยบายการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันของนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสพฐ.วันที่ 16 มกราคม 2567 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันของนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีดร.ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และดร.วรัญญพร ชาลีรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสพฐ.อาคารสพฐ.5 ชั้น 9 พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจำนวน 183 เขต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจำนวน 6 เขต และผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทุกเขต เข้าร่วมผ่านระบบ Zoom Meeting ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบนโยบายในการดำเนินโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในประเด็นต่อไปนี้ 1. ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน ตามคู่มือการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องลงพื้นที่กำกับติดตาม การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนในสังกัดอย่างต่อเนื่อง หากพบการดำเนินงานไม่ถูกต้องเหมาะสม ซึ่งเกิดจากความไม่เข้าใจระเบียบและกฎหมาย ต้องดำเนินการช่วยเหลือโรงเรียนโดยทันที เพื่อให้โรงเรียนดำเนินการได้อย่างถูกต้องต่อไป 3. หากพบการทุจริตการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการตรวจสอบ และรายงานผลให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทราบโดยเร็ว ทั้งนี้ว่าที่ร้อยตรีธนุขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันให้ถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ปริมาณเหมาะสม สะอาด และปลอดภัย ส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกายที่เหมาะสมตามวัย และได้เรียนดีมีความสุขต่อไป